อย่าลืมกดติดตามช่องหัตถ์เทพ Channel และสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้ครับผมพาเพื่อนๆครับมาเช่าพระแท้ด้วยกันนะครับวันนี้ผมเดินทางมาแถวเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าครับก็เดินทางมาเช่าพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะนะครับแต่วันนี้พิเศษครับเป็นพระบูชาครับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับผมก็ได้เข้าไปสนทนากับทางเจ้าของพระนะว่าจะขออนุญาตถ่ายทำ คืออาจจะไม่เห็นหน้าเจ้าของพระนะครับก็เลยเดินออกมาตั้งกล้องอีกหนึ่งรอบนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศนะครับตามไปชมกันเลยครับ โอเคครับพี่สวัสดีทีนะครับพอดีไปเตรียมกล้องมาเรียบร้อยแล้วพี่ก็สรุปเลยนะครับก็เมื่อกี้นะครับผมก็มามาดูกับทางคุณพี่เขาไว้แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของตกลงเรื่องของราคานะครับแล้วก็ดูเรื่องของสภาพพระแท้หรือเออเป็นพระที่สภาพแบบไหนนะครับก็สรุปเลยพระองค์นี้ทางคุณพี่เปิดมา หนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับ
ก็ต่อรองจบไปที่แสนสามนะครับก็เดี๋ยวผมทำการรับเช่าพระกับพี่เลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผม
ครับ
อันนี้พี่นับก่อนนะครับอันนี้อันนี้หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งสองพี่พี่นับก่อนได้เลยครับ หมดทั้งหมดหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับโอเคครับพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีมากครับพี่ถ้ามีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอย่าลืมคิดถึงผมนะครับเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะ
ได้
แล้วพระคู่นี้ไม่ปล่อยแล้วพี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรถนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางเพื่อนๆได้ชมพระตัวจริงอีกทีนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาต ลาพี่เขาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่มากครับครับ
ขอบคุณมากครับโชคดีนะครับ
ครับครับผมขอบคุณพี่มากครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอาอันใหม่ไปให้
ได้ครับพี่ขอบคุณครับครับ
มาเลยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพเต็มๆนะครับขององค์พระนะครับเดี๋ยวไปหาสถานที่สว่างๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราแยกกับพี่เขาไปก่อนครับโอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็แยกทางกับทางเจ้าของพระแล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่าผลงานวันนี้ครับที่ได้นะครับเป็น พระเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งต้องบอกครับรุ่นนี้นะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับเป็นพระที่หายากมากๆนะครับคือการสร้างในครั้งนั้นนั้นครับก็คือสร้างตามจำนวนคนที่สั่งจองเท่านั้นครับแล้วที่สำคัญที่ผม ยืนทำหน้าเก่งก็คือว่าพระมีความหนักมากๆครับคือหนักยังไงคือสมัยก่อนครับตอนที่หล่อมาโลหะเนี่ยค่อนข้างที่จะหล่อได้เขาเรียกว่าหล่อได้แน่นหล่อได้แบบคือเทโลหะได้เต็มที่ สังเกตได้ง่ายครับก้นนะครับจะมี ร่องรอยของ ปูนนะครับเขาเรียกว่าดินฝรั่ง เอ่อก็คือเป็นศัพท์ถ้าเป็นศัพท์สมัยใหม่นะครับเป็นดินฝรั่งก็คือจะเป็นปูนขาวนี่แหละฮะ ก็ถือว่าหล่อได้แน่นมากๆครับแล้วก็ ตัวองค์พระเองถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเป็นกระไหล่ทองนะครับก็ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีทองหมดเลยนะครับคือเป็นเนื้อทองเหลืองกระไหล่ทองนะด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่ามีจานนะครับคำว่าวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เห็นปะ โอเค ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับมีพระบูชาของหลวงปู่โต๊ะนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับเอ็ม หัตถ์เทพครับก็ผมยินดีรับเช่าพระเครื่องทั้งของหลวงปู่โต๊ะแล้วก็เป็นพระบูชานะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับก็วันนี้นะครับผมเอ็ม หัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามผมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆครับที่ผมจะจัดทำขึ้นมาเรื่อยๆครับโอเคครับสวัสดีครับ